ณเวลาต่อจากนี้ไป คณะเกตทิพย์ <laughs> ขอท่าน เชิญพบกับนิยายเศร้า รักสามเศร้า
มันมันเศร้าอย่างนี้วะ
มีแต่เรื่องเศร้าๆนะฮะ ผลงานของโกเล้งเขา พระเอกท่านนี้กำลังนั่งอ่านการ์ตูน
โอ้โห มันอะไรครับคุณคุณขายหนังคุณขายหนังเรื่องอะไรครับ
การ์ตูนการ์ตูน การ์ตูน การ์ตูน
โอ้โห คุณทำ
การ์ตูน การ์ตูนก็ไม่ใช่การ์ตูนอะไรนะฮะเป็นการ์ตูนเอ็กซ์นะฮะที่เขากำกับเองแล้วก็เขียนเองกับมือนะฮะ ไม่ใช่อะไร เขาเลยนั่งอ่านได้ทนได้นานมากนะครับ
มันช่างกล้า
ท่านชายรองท่านชายเล็กท่านชายใหญ่ก็มาอยู่ด้วย
โลกติดแบบนี้
หลังจากที่แสดงหนังเสร็จเรียบร้อยเขาก็มานั่งอ่านการ์ตูน
เอ้ยนอนเลยดีกว่า